ระยองแต่เดิมเป็นเพียงจังหวัดเล็กๆ ที่มีประชากรและพื้นที่ในลำดับท้ายๆของประเทศไทย ถึงกระนั้นระยองก็มีชื่อเสียง มีสิ่งดึงดูดที่ทำให้ผู้คนทั่วประเทศรู้จักเมืองระยองเป็นอย่างดี ผลไม้อันโอชะ ทุเรียน เงาะ มังคุด กะปิ น้ำปลารสเด็ด ที่มีคนติดใจในรสชาติกันทั่วประเทศ ระยองอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกิน อาหารทะเลสดๆ อาหารพื้นบ้านหลากหลาย ระยองมีพระเกจิชื่อดังระดับประเทศ หลวงปู่ทิม ตำนานพายกุมารอันลือลั่น เที่ยวชมตลาดพระเครื่องเก่าแก่ของเมืองระยอง สวรรค์ของคนรักพระเครื่อง ระยองมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้อย่างลงตัว น้ำตกภูเขา ทะเล วัดวาอาราม แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หนังใหญ่วัดบ้านดอน พระนอนตะแคงซ้าย หนึ่งเดียวในประเทศไทย และอีกมากมาย ระยองยังเป็นที่รู้จักกันดีในนามเมืองแห่งกวีเอกของโลก ท่านสุนทรภู่ มารู้จักวิถีของคนเมืองระยอง ระยองในปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันดีของคนทั่วโลก ในนามของดินแดนอุตสาหกรรม และเราชาวระยองกำลังจะเติบโตต่อไปกับโครงการ อี อี ซี คนเมืองระยองตื่นเช้าเริ่มต้นชีวิตกันที่นี่ เมืองระยอง เมืองแห่งเทคโนโลยี สตาร์ ไอ ที เซ็นเตอร์ ศูนย์รวมเทคโนโลยีและร้านค้าชั้นนำมากมาย คนเมืองระยอง ตกเย็นจะมาหาของอร่อยๆ กินกันที่นี่ และนี่คือวิถีชีวิตส่วนหนึ่งของคนเมืองระยอง เรา Star Group จะขอเติบโตอยู่คู่เมืองระยอง เพื่อคนระยองและคนทั้งประเทศ